สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ชูวิทย์โพสต์คลิป อ้างหัวคะแนน ขนคนเลือกตั้งล่วงหน้าที่อำนาจเจริญ เขียนเบอร์ใส่มือคนแก่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากก่อนหน้านี้นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมืองโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เรียกร้องให้ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตรวจสอบ สาม จังหวัด โดยนายชูวิทย์อ้างว่ามีการลงทะเบียนการเลือกตั้งล่วงหน้ามากผิดปกติเมื่อเปรียบเทียบกับการเลือกตั้งล่วงหน้าครั้งที่ผ่านมาได้แก่จังหวัดอำนาจเจริญมีเพียงสองเขต แต่มีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ราย จังหวัดศรีสะเกษมีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าจำนวน เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยสิบเจ็ด ราย วงเล็บยังไม่รวมเขตหนึ่ง และจังหวัดยโสธรมีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าจำนวน สามหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย ซึ่งล่าสุด เจ็ด พฤษภาคมนายชูวิทย์ได้โพสต์คลิป คนสูงวัยและคนวัยทำงานลงจากรถกระบะ โดยอ้างว่าหัวคะแนนขนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่จังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมตั้งคำถามว่าทำไมคนสูงวัยเหล่านี้ต้องนั่งรถมา ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร เพื่อมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่หากรอวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมก็ไม่ต้องเดินทางไกล เพราะสามารถใช้สิทธิ์อยู่แถวบ้าน พร้อมตั้งคำถามว่าคนที่ขนคนมาเป็นหัวคะแนนของใคร นอกจากนี้นายชูวิทย์ยังได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ที่อำนาจเจริญ โดยเป็นคลิปที่ผู้หญิงสาวรายหนึ่งกำลังเขียนอะไรบางอย่างลงบนมือของผู้สูงวัย นายชูวิทย์ยังโพสต์คลิปดังกล่าว พร้อมกับเขียนข้อความว่าอำนาจเจริญโมเดล เขียนเบอร์ใส่มือกันลืม และว่าคนแก่คนเฒ่าถูกหลอกให้นั่งรถไปไกล ตากแดดเปรี้ยง ไม่มีหลังคาคลุม เพราะอยากอวดว่าเปิดเผยโปร่งใสมากันเอง แต่ดันมีหัวคะแนนรอถึงขนาดเขียนเบอร์ผู้สมัครใส่มือ กลัวคนแก่ลืม ทั้งที่ตอนลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าออนไลน์นั้นดันทำเองได้ นายชูวิทย์ระบุด้วยว่า วางแผนทำเป็นกระบวนการขนชาวบ้านเขตหนึ่งย้ายไปเลือกตั้งล่วงหน้าที่เขตสอง และขนชาวบ้านเขตสองไปเลือกตั้งล่วงหน้าที่เขตหนึ่งอ้างว่ามาทำธุระต่างเขตพอดี ดูเอาแล้วกันที่อำนาจเจริญน่ะ เอากันให้เห็นชัดๆว่าเขียนเบอร์อะไรใส่มือ อะไรมันจะถึงขนาดนั้น นี่คือตัวอย่างการเลือกตั้งประเทศไทยจากอำนาจเจริญโมเดล ความคืบหน้าล่าสุด รีทวิตเป็นหมื่น ทัศนะดอกเตอร์เข็มทองต่อมาตรฐานการเลือกตั้ง ต้องมีคนติดคุกได้แล้ว จากกระแสดราม่าการทำงานผิดพลาดของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือกปน ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งกลาง การลงคะแนนออกเสียงเลือกตั้งสสล่วงหน้า ทั้งการกรอกรายละเอียดหน้าซองบรรจุบัตรเลือกตั้งผิด ไม่กรอกรายละเอียดซอง รวมทั้งการเขียนรหัสเขตเลือกตั้งผิด หรือบางหน่วยไม่เขียนระบุอะไรเลย ทำให้ต้องมีการจับตาการทำงานและเกิดความไม่พอใจต่อการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นำไปสู่การทวีตข้อความพร้อมติดแฮชแท็ก กกต.ต้องติดคุก และกกต.มีไว้ทำไม กระทั่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับต้นๆของไทย ส่วนใหญ่นั้นเป็นการโพสต์ภาพการทำงานที่ผิดพลาด ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งระหว่างการลงคะแนน พร้อมข้อความวิพากษ์วิจารณ์การทำงาน สอดคล้องกับทวิตเตอร์ของนิติจุฬา จะไม่เป็นทาสคุณอีกต่อไป ที่นำข้อความใน เฟซบุ๊ก ของดอกเตอร์เข็มทอง ต้นสกุลรุ่งเรือง อาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาทวีต ซึ่งระบุข้อความว่ามาตรฐานการเลือกตั้งในครั้งนี้ ต้องมีคนติดคุกได้แล้ว โดยมีผู้รีทวีตออกไปมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ครั้ง เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความคืบหน้าล่าสุด สววันชัยแฉเกมตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย เชื่อก้าวไกล กวยคะแนนเสียงแต่ไม่ได้ร่วมรัฐบาล นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกสว โพสต์ข้อความเรื่องอนาคตใหม่ของก้าวไกล ประเมินทิศทางการตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้งระบุข้อความว่า ความจริงเรื่องรัฐบาลเสียงข้างน้อย ผมก็พอได้ยินอยู่บ้าง รู้ว่ามีบางกลุ่มบางพวกพยายามจะเดินเกมบางอย่าง และหลายๆอย่าง แต่ก็ไม่อยากจะพูดให้บาดใจกันไปเปล่านายวันชัยระบุต่ออีกว่าผมว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อย ถ้าจะเกิดขึ้นจริง มันจะต้องมีเสียงห่างกันอยู่ น้อยมากเช่น สิบ หรือไม่เกิน ยี่สิบ เรียกว่าตั้งเสียงข้างน้อยไปก่อน แล้วก็ไปต้อนพรรคเล็กพรรคน้อย หรืองูเห่าในพรรคใหญ่ แล้วก็ดันทุรังร่วมกันไป ถ้ามีคนกระสันในอำนาจกันมากก็อาจจะมีเสียงข้างมากได้ แต่ถ้าอีกซีกหนึ่งน่ะชนะแบบขาดลอย สามร้อย เสียงขึ้นไป รัฐบาลเสียงข้างน้อยคงไม่มีทางที่เกิดขึ้นได้ ต้องยอมรับว่ากลุ่มอำนาจเดิมก็พยายามทุกวิถีทางที่จะรักษาอำนาจเดิมไว้ ในขณะที่กลุ่มฝ่ายค้านเดิมก็อยากจะมีอำนาจใหม่ จึงพยายามทุกรูปแบบให้ชนะแบบขาดลอย ยิ่งถ้าได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ก็ไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังอะไรอีก นายวันชัยระบุต่ออีกว่า แต่สิ่งหนึ่งที่ซึ่งผมพะวงอยู่กับก้าวไกลก็คือเสียงอาจจะได้มาเยอะพอสมควร แต่จะได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่า ผมชักไม่แน่ใจ เพราะวิบากกรรมอาจทำให้เขาไม่ได้ร่วมรัฐบาล อาจได้เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ทั้งได้ร่วมโหวตนายก แต่เมื่อมีนายกแล้ว ตอนนั้นพรรคก้าวไกลอาจจะมีเหตุปัจจัยหรือเงื่อนไขอะไรบางอย่างกับอนาคตใหม่ของก้าวไกล ทั้งความแรง ความใหม่ และความสด จะเข้ากับบริบทของสังคมไทยในยุคสมัยนี้หรือไม่ หรือจะต้องเป็นเรื่องของอนาคตใหม่ที่ยังจะต้องก้าวอีกไกล มีอะไรลึกๆของรัฐบาลเสียงข้างน้อย และพรรคก้าวไกลที่ผมขออุบไว้คนเดียวดีกว่า ทั้งสายมูสายมารและสายมนุษย์ เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งครั้งนี้มาก เมื่อเร็วๆนี้ มีหัวหน้าพรรคการเมืองบางคนนั้นอักษรย่อปอปาแอบมาทำพิธีกลางดึกที่โบสถ์วัดไก่เตี้ย เขตตลิ่งชัน จะชนะการเลือกตั้งได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ หลวงพ่อสำริด ประสิทธิโชคก็แผ่เมตตาบารมีให้กับทุกๆคน นายวันชัยระบุความคืบหน้าล่าสุด เสียวสันหลัง วิษณุยัน ไม่ได้เชียร์ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ย้ำหลักการเสียงข้างมาก เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา เขตบางพลัด กรุงเทพ นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ความเห็นของตนเองในเรื่องของรัฐบาลเสียงข้างน้อย อาจไม่เคารพเสียงส่วนใหญ่ว่า ไม่ใช่จู่ๆ ตนมาออกความคิดเห็น แต่สื่อมาถามตนว่า เป็นไปได้หรือไม่ ตนจึงได้แสดงความคิดเห็นไปว่า ถ้าตั้งเสียอย่างน่ะ ทำไมจะตั้งไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะตั้งเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย หรือตั้งไม่ได้ และยังบอกด้วยว่าทุกพรรคพูดยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องการให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก นายวิษณุกล่าวด้วยว่าดังนั้น ด้วยหลักการก็ต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก แต่ถ้าหากถึงเวลาแล้ว มันตันขึ้นมาน่ะ ไม่สามารถจะตั้งเสียงข้างมากได้ ก็ต้องตั้งเสียงข้างน้อย แต่ปัญหาคือการผ่านด่านให้มีการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี ซึ่งนั่นหมายถึงเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ที่จะต้องมีเสียงมากที่สุดในสภา ไม่เช่นนั้นจะเป็นรัฐบาลไม่ได้ ผมไม่ได้เชียร์ให้ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย และไม่ได้หมายความว่าส่งสัญญาณว่าจะเป็นเสียงข้างน้อย แต่สื่อถามว่าแล้วถ้าจะตั้งได้หรือไม่ ผมก็บอกว่าต้องหาแล้วหาอีก เพราะไม่ได้กำหนดเวลาหานายก ว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ ตามมาตรา สองเจ็ดศูนย์ ระบุว่าถ้าใช้วรรคหนึ่งไม่ได้ก็ให้ใช้วรรคสอง ช่องทางมีอยู่เท่านั้น แต่จริงๆแล้วน่ะควรจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก จะได้ไม่ยุ่งยาก ไม่เช่นนั้น อยู่แบบเสียวสันหลังวูบวาบ อยู่ตลอดเวลา บริหารราชการไม่มีสมาธิ ผมไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรเลย พวกคุณน่ะถามผมว่าได้ไหม ผมก็ตอบว่าไม่ได้ ผมก็โกหก ผมก็บอกว่าได้ แต่โดยปกติน่ะ มันไม่ควร หรือแม้ถ้าตั้งขึ้นมาแล้ว ได้เป็นข้างน้อยน่ะ อยู่ไม่กี่วัน และในที่สุดก็เป็นเสียงข้างมากไป นายวิษณุกล่าว ผู้สื่อข่าวถามว่า มีบางฝ่ายเข้าใจผิดกันไปมากว่าไม่เคารพเจตนารมณ์ นายวิษณุกล่าวว่า เวลาไปลงข่าวอาจจะเข้าใจผิด แต่เวลาตนพูด เพราะสื่อน่ะตั้งคำถามเช่นนั้น ตนไม่ได้อยู่ดีๆ แล้วมาเปิดฉากว่าจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ซึ่งตนนั้นก็ภาวนาให้เกิดรัฐบาลเสียงข้างมาก จะได้มีความสงบราบรื่น เรียบร้อย มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ผู้สื่อข่าวถามว่า รัฐบาลจะได้เจอกับนายวิษณุอีกหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าขอไม่ตอบในเรื่องนี้